เจริญพรครับ วันนี้เรามาพบกันในบรรยากาศของชั้นป .5 ซึ่งเราจะได้มาทำการสังเกตการสอนระหว่างชั้นป .5 นะครับ ตอนนี้เราก็ได้สั่งให้งานเด็กๆ วาดภาพระบายสีเพื่อตกแต่งห้องตามจินตนาการครับ เด็กๆมีความตั้งใจและมุ่งมั่นในการทำผลงานให้ออกมาสวยงามครับ ระหว่างเด็กๆกำลังวาดภาพตามจินตนาการนั้น ผมก็ได้เดินชมผลงานของเด็กๆ และให้คำแนะนำไปตามแต่ละโต๊ะครับ บางคนก็ตั้งใจ บางคนก็ดื้อบ้าง แต่ก็อย่างว่าล่ะครับ เขาก็เรียกว่าเด็ก แต่ทุกคนก็มีความตั้งใจมากครับ ส่วนเด็กคนนี้นึกไม่ออกว่าจะวาดอะไรก็เลยเดินมาถามพี่เนนนะครับ พี่เนนก็ได้ให้คำแนะนำไปเพื่อเป็นแนวทาง นี่ก็คือผลงานของเด็กๆที่จินตนาการว่ามีอะไรบ้างแต่ละคนนะครับ ก็จะมีแต่ธรรมชาติทั้งนั้นเลย เด็กๆก็คงจะคิดอะไรไม่ออก คิดได้ประมาณนี้แหละครับ เจอกันใหม่